ครับ นี่นะครับ Glock 44 เดี๋ยวจะลอง test นะครับแม็ก 18 นัดนะครับของ Pro Mag เป็นแม็ก2แถวนะครับกับลูก S&B นะครับ ของ Pro Mag เดี๋ยวจะลองดูนะครับ 18 นัด บรรจุเต็ม 18 นัดลูก S&B หัวตะกั่วจะยิงผ่านไหมเดี๋ยวลองดูครับ โอเคครับนี่นะครับ Pro Mag 18 นัดนะครับบรรจุไปแล้วเต็ม 18 นัดนะครับกับ Glock 44.22 จะยิงไปที่เป้า IDPA นะครับระยะประมาณสักเนี่ยครับประมาณสัก7 เมตรเนี่ยครับ จะยิงเร่งเลยนะครับยิงเร็วเลยดูว่ามันทำงานปกติไหมครับ18 นัดนะครับ นะครับค่าปลอก1นัด นะครับยิงเร่ง โอเคครับ ต่อครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกระสุนหรือว่าเพราะแม็กหรือว่าสปริงอัดขึ้นไม่ทันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูเป้าเล่นๆกัน เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนก่อนนะครับ S&B เมื่อกี้นะครับติดขัดไป1ครั้งนะครับคาบปอกโอเคครับ มีหลุดออกมา2นัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาลูก CCI ยิงดูอีกสักชุดหนึ่งนะครับว่าจะมีปัญหาไหมอ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้เป็นลูก CCI นะครับ CCI หัวตะกั่วดำนะครับ ดูว่า CCI จะมีปัญหาไหมนะครับเมื่อกี้ลูก S&B นะครับยิงเหมือนเดิมนะครับ ยิงเล่นเหมือนเดิม CCI นะครับ18 นัดนะครับ ครับ CCI นะครับหัวตะกั่วดำไม่มีปัญหานะครับผมเดาเอาว่านะครับน่าจะเป็นจังหวะที่ ป้อนขึ้นเนื่องจากลูก S&B เนี่ยไขที่หัวกระสุนค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเนี้ยมันจังหวะที่มันฟีดมันน่าจะหนืดนิดนึงนะครับเพราะช่วงที่เรียงซ้อนกันขึ้นมานะครับอาจจะทำให้ ป้อนไม่ทันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเป็นการวิเคราะห์ แต่ CCI ผ่านนะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนมันเป้ากันอีกทีนึงไปดู ชุดที่2นะครับ โดยลูก CCI นะครับ เนี่ยครับไม่มีติดขัดนะครับแล้วก็ไม่หลุดเลยนะครับอยู่ทั้งหมดนะครับ18 นัดไอ้2นัดนี้เป็นของ S&B นะครับของเดิม โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอามายิงให้ดูรีวิวกันเล่นๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวกระสุนด้วยส่วนหนึ่งนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ